ทีนี้ เดี๋ยวเราจะล่องแพเปียกไปนะฮะ เช้านี้ไม่เป็นไรมีน้อยเรานั่งแบบสบายๆนะครับ ข้อแรกเลยคือหนึ่ง เวลาล่องแพไปอย่าไปนั่งใกล้ระหว่างวันสองแพที่เป็นทุ่นเหล็กอยู่ด้านล่างนะเวลาแพ เลี้ยวแพโค้งแพหยุดเนี่ยมันแรงเฉืองแพจะหนีบแขนหนีบขาเรานะนั่งให้ห่างรอยต่อด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงล่องไปถ้าไม่จำเป็นนะครับ ห้ามกระโดดลงน้ำ จนกว่าไปถึงจุดที่เราให้เล่นน้ำเท่านั้นนะฮะตรงนั้นค่อนข้างลึกนะฮะ120 เมตรขึ้นไปแน่นอนนะครับ ดูสไลเดอร์นะ16 เมตร 2 เมตรผมก็แย่แล้วท่านแล้ว สิ่งที่จะช่วยเหลือหรือ save เราดีสุดคือเสื้อชูชีพ อ่ะล็อกของตัวเองให้ดีล่างกลางบน ด้านล่างครับ ล็อกแล้วล่างกลางบนสำหรับท่านใดที่มีที่ล็อกเป้าแล้วก็ค่อนข้างนิดหน่อยอ่ะ ทีนี้ใต้รักแร้ตัวเอง2 เส้นครับดึงมาข้างหน้า ขวา2 เส้นใต้รักแร้ด้านขวาดึงมาข้างหน้าไหล่ข้างละ1 เส้นดึงมาข้างหน้ามันจะกระชับขึ้นนะครับจะกระชับขึ้น
เฉย
ท่านใดที่ใส่เสื้อรวมๆแบบผมแบบนี้นะไม่ค่อยดี เวลาลงน้ำเสร็จเสื้อขึ้นคอเลย เสื้อมันจะอุดจมูกเรานะฮะ89อยู่ไหมครับอยู่ไหมอยู่ไหม ด้านหลัง31 34อยู่ไหมครับอ่ะเดินลงมาฮะลงเลย
อันนี้ไม่ร่วงเหมือนอันข้างในหรอกกูว่า อันนี้น่าจะเดินง่ายหน่อยค่ะเพราะว่ามีฐานข้างล่าง ตอนนี้นะคะเขาก็กำลังพาเราออกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดู เขาเอาแพนั้นลากเหรอมึง <laughs>
ไอ้เหี้ยน้ำมันเข้าจมูกเก่งอ่ะ
ลุงไปลุง ลุงไป
หนึ่งสอง
เดี๋ยวรอดูท่าขึ้นของกุ๊กกับทวีลุงนะคะ มันจะตะเกียกตะกายขึ้นมา อ่ะความพยายามของนางนะคะ เกยตื้นเกยตื้น เกยตื้น
เฮียเหนื่อยตอนขึ้นนี่แหละ ค่อยๆหย่อนตัวลงมา มันลอย
ค่อยๆหย่อนตัวจับ เชือกไว้ดิจับเชือกนี้ไว้ เออ ให้ถ่ายรูปไหม
ไปเลยไปเลย ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับเข้าที่พักนะคะ
มันรู้ว่าฝนตก
มาทางไหน
วันนั้นที่ไปที่เชี่ยวหลานนะพอเราวิ่งมาเสร็จมันเห็นฝนอยู่ข้างหน้ามันบอกเดี๋ยวอ้อมหน่อยนะประมาณ5 นาทีแต่ว่าไม่โดนฝนเอาไหมบอกได้ดิวิ่งอ้อมไปข้างหน้าปุ๊บไม่โดนฝนเลย มันรู้ว่าฝนตก